ฮัลโหล
เอ้ยท็อป พรุ่งนี้กูเปิดร้านใหม่ว่ะเดี๋ยวมึงอ่ะมาด้วยนะ
จริงเหรอวะ กินฟรีหรือเปล่าวะ
แน่อยู่แล้ว
เฮ้ยเออจริงสิตีงั้นกูขอโทรชวนไอ้ฝ่าไปด้วยคนได้ไหม
ได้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 เดี๋ยวกูส่งพิกัดไปให้นะ
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยฝ่ายฝ่าพรุ่งนี้ไปร้านไอ้ตีเว้ยมันเปิดร้านใหม่กินฟรีกินฟรีไปไปไป
ใช่มาตรงนี้พี่จัดการเองนายไปยุ่งข้างในเถอะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงวันนี้เปิดร้านใหม่นะครับเข้าไปดูข้างในก่อนได้นะครับ
เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงอยากตำไป
สวัสดีครับเปิดร้านใหม่นะครับ อ้าวไอ้ปลาไอ้ท็อปเฮ้ยไม่ใช่สิสวัสดีครับคุณลูกค้าทั้งสองที่ให้เกียรติทางร้านเรา อ่านี่ใบปลิวนะ
โอ้ย ร้านมึงสวยใช้ได้เลยนะเนี่ย
ก็แค่ร้านธรรมดาร้านเล็กหวังว่ารสชาติอ่ะจะถูกปากคุณลูกค้านะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปกินดูก็รู้ถูกไม่ถูกปากอ่ะใช่ไหม
ครับผมงั้นรีบเข้าไปข้างในดีกว่าครับ เชิญครับ ฉันนั่งโต๊ะนี้เลยครับ นั่งโต๊ะนี้เลยครับ นี่ร้านผมเองเดี๋ยววันเนี้ย ผมอ่ะจะเป็นคนเลี้ยงเองคุณสองคนอ่ะเต็มที่เลยนะครับ
เฮ้ยตี มึงพูดแบบเนี้ยกูไม่เกรงใจแล้วนะ
ฉลองเปิดร้านทั้งทีอะ ไม่มีเหล้าเบียร์หน่อยเหรอวะร้านมึงเนี่ย
โทษทีว่ะเพื่อนพอดีว่ากูอ่ะไม่ดื่มแอลกอฮอล์
โอ้ไอ้ตีมึงนี่ไม่ได้ใจเลยว่ะเฮ้ยช่างเถอะ ไปเอาอะไรมาไปคอแห้งว่ะน้ำอะไรก็เอามาเถอะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ อ่าเป็นเมนูแนะนำของร้านแล้วกันนะ เดี๋ยวกูจัดเมนูเด็ดๆของร้านมาให้พวกมึงสองคนอ่ะรอแป๊บนึงนะ
เออเร็วๆหิวแล้ว
ลูกค้าคนแรกต้องจัดจานสวยๆหน่อย ใช่เมนูที่เหลือเร่งให้หน่อยนะ มาแล้วนี่เห็ดเข็มทองทอดเมนูเด็ดเลย แล้วก็นี่ตามด้วย ลาบ อ่าแล้วก็ปีกไก่ทอดแป๊บนึงยังมีอีก นี่ไง ตามด้วย หมูสามชั้นทอดน้ำปลา โอเคเต็มที่นะมึงสองคน
เอออย่างงี้สิวะ เฮ้ยเอาเอาเก้าอี้มากินด้วยกันดิ
ยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ด
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ส้มตำ เดี๋ยวกูไปเอาน้ำมาให้
เรากินมานะ
นี่ต้องลองต้องลองบัวหิมะ บัวหิมะ ส่วนกูเป๊ปซี่ เป็นไงบ้างรสชาติ
อืม ใช้ได้ใช้ได้
ไหนกูดูดิ เฮ้ย ลูกค้าเข้าอ่ะพวกมึงสองคนนั่งกินกันนะ เดี๋ยวหมูสามชั้นอร่อย
สวัสดีค่ะ อ่า
ฉันนั่งครับ
ค่ะ
มาคนเดียวนะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
ไอ้ฝ่ายอิ่มเว้ย กูไปจ่ายตังค์ก่อนนะ เต้ค่าอาหารเท่าไหร่วะ
อะไรกันกูก็บอกแล้วไงว่ากูเลี้ยงวันนี้เปิดร้านใหม่
เฮ้ยจริงเหรอวะ ขอบใจมากนะเว้ยเพื่อน
ขอบใจนะเว้ย
ใช่ไว้กูพาครอบครัวกูมาอุดหนุนใหม่
เออน่าไม่ได้เจอกันตั้งนานแค่พวกมึงสองคนมากูก็ดีใจแล้ว
เจอกันไปไปฝ่า ไอตีเพื่อนรักวันนี้มึงเปิดร้านวันแรกพวกกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันกูดีใจมากเลยนะเว้ยที่มึงอ่ะยังนึกถึงพวกกูกูซึ้งใจจริงๆแค่มึงเอ่ยคำว่าเลี้ยงพวกกูก็เกรงใจมากแล้วเงินนี้คิดซะว่าเป็นของขวัญวันเปิดร้านวันแรกของมึงนะ ถ้าพวกกูให้มึงตรงๆมึงคงปฏิเสธที่จะรับมันพวกกูเลยต้องทำแบบนี้หวังว่ามึงอ่ะจะเข้าใจนะ ไว้มีโอกาสพวกเราอ่ะมาฉลองกันอีกขอให้ร้านมึงค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะ เฮ้ยข้อนี้มันทำไงวะ เฮ้ยตีการบ้านมึงเสร็จหรือยังวะเอามาให้พวกกูลองหน่อยดิ
ทำไมกูต้องให้มึงสองคนลอกด้วย
ก็กูกับไอ้ฟาจะเลี้ยงข้าวมึงไงวันๆอ่ะกินแต่มาม่าเดี๋ยวก็ขาดสารอาหารหรอก
เออได้ได้ได้ ครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายนะเว้ย รอบหน้ากูจะสอนพวกมึงเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้กูดูก่อนดิ
เปิดหน้ามันผิดเลยหน้านี้
แต่พวกเราสามคนก็จะเป็นเพื่อนที่อยู่ในใจกันเสมอนะเว้ย
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ